สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววลัยพรจันสุตะเลขที่ สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ของ The Toy นั่นเองค่ะ ท่อนที่ร้องว่า ฝันฉันฝันถึงเธอ หลับตาลงทุกทียังเจอ ต่อแต่นี้ไม่ว่าคราใด อยากจะนอนหลับตาอย่างนี้เรื่อยไป ค่ำคืนที่แสนเหน็บหนาวที่เธอกอดเขาไว้ เป็นราตรีเดียวกับฉันที่ยังฝันว่าเธอ กอดฉันทุกคืนตรงนี้ แค่ได้เห็นเธอกับเขามันก็เจ็บแค่ไหน ยังต้องทนทรมานยังต้องฝันถึงเธอ ที่เธอยังกอดฉันในตรงนี้นะคะ ก็จิตรับรู้นะคะ ก็คือเห็นเธอกับเขามันเจ็บ มันก็เจ็บนะคะ แบบว่าทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จิตรับรู้ก็คือตาแล้วก็ใจนั่นเองค่ะ เจตสิกขานะคะก็คือความเสียใจนะคะ ก็คือท่อนที่ร้องว่าที่เธออยู่กับเขาแต่ฉันอยู่ได้แค่ในความฝัน และฝันว่าได้กอดเธออะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ